สำหรับวันนี้นะครับ ทางคุณพี่จากอำเภอศรีสงคราม ได้ติดต่อสอบถามมาประมาณ1อาทิตย์ก่อนหน้านะครับ ที่จะเข้ามารับท่อนพันหญ้าในวันนี้ สำหรับท่อนพันหญ้าที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ก็จะเป็น หญ้าเนเปียร์ปากช่อง1นะครับ สำหรับหญ้าเนเปียร์ปากช่องนะครับ เราก็จะ ทราบกันดีนะครับว่า เป็นหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ สามารถทนแล้งได้ ค่อนข้างดีนะครับ ดีมากเลยสำหรับตัวนี้ เพียงแต่ว่าในช่วงแล้งถ้ามันไม่มีน้ำนะครับ ใบเขาก็อาจจะ ไม่ค่อยสวย แต่เขาไม่ตายนะครับ คือ ทนแล้งค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าสวนไหนนะครับ มีระบบน้ำ ถ้าเทียบกันแบบปริมาณนะครับ ต่อไร่เนี่ย หญ้าเนเปียร์ปากช่องนะครับ หญ้านรกจักรพรรดิจะให้ปริมาณค่อนข้างสูงสำหรับ ท่านที่เลี้ยงสัตว์ใน ปริมาณจำนวนมากนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เลี้ยงสัตว์จำนวนหลายสิบตัวขึ้นนะครับ การปลูกหญ้าหวานอิสราเอลในเนื้อที่ เท่าๆกันนะครับ ปริมาณที่ได้มันจะ อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเลี้ยงสัตว์ของ ท่านที่มีปริมาณสัตว์จำนวนมาก เพราะฉะนั้น หญ้าเนเปียร์ปากช่อง จึงมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียร์ปากช่อง เขาจะเจริญเติบโตค่อนข้างไว แต่ว่า ลำต้นเขานะครับ มันจะแข็ง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พี่ๆที่สนใจปลูก หญ้าปากช่องนะครับ ก็จะต้องมีเครื่องบดสับ เพราะว่าถ้าเราตัดไม่ทันในช่วงที่ใบมันออกมาแล้วขึ้นลำนะครับ มันก็จะแข็ง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้